สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีธนูที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงความรักนะคะของชาวราศีธนูนะคะ ผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 ธันวาถึง 14 มกราคมนั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะว่าเราจะใช้ไพ่ออราเคิลชุดศรัทธาปาฏิหาริย์ในการดูใช้ไพ่3ใบในการดูความรักให้กับชาวราศีธนูนั่นเองนะคะ มาค่ะ ชาวราศีธนูนะคะไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จะบอกอะไรกับคุณนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ เดือนแห่งความรักนะคะ วันวาเลนไทน์นั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะว่า ไพ่จะบอกอย่างไรนะคะ เกี่ยวกับความรักของคุณนะคะ หรือว่า จะบอกอะไรให้คุณไปแก้ไขนะคะ <laughs> จะได้เสริมความรักสำหรับชาวคนโสดนั่นเองนะคะ หรือว่าคนที่มีคู่ก็ได้นะคะ ที่เกี่ยวเนื่องกับความรักนะคะ โอเคนะคะ3ใบมาดูกันนะคะ3ใบโอมเพียงนะคะไพ่ศรัทธาปาฏิหาริย์จงบอกตามความเป็นจริงทุกประการนะคะ ให้หมอใส่แว่นนะคะ เพราะว่าตาอักเสบค่ะ ตายังไม่โอเคเลยค่ะ <laughs> มาค่ะ งดแต่งหน้าด้วยนะคะ ช่วงนี้คุณหมอบอกงดแต่งหน้าช่วยเขาให้โอ้ ดีเลิศประเสริฐสี <laughs> ความร่ำรวยมั่งคั่งทุกอย่างนะคะ เศรษฐีนวโกตินะคะ ความร่ำรวยมั่งคั่งมาแล้วนะคะ ทุกๆอย่างเพียบพร้อม มา <laughs> ไพ่ใบแรกก็ พอแล้วแหละ รวยแล้ว <laughs> คุณจะเป็นคนที่ชาวราศีธนูเนี่ย ดูเหมือนว่าคุณจะเป็นคนที่ชอบทำบุญสุนทานด้วยนะเนี่ย แล้วก็จะร่ำรวยมากด้วยนะคะ ร่ำรวยเสร็จแล้วนะคะ คู่ก็มาเด้แบบนี้ <laughs> ต่อนะคะ ชวบเขาให้ใบที่2โอ้ย ทรงอำนาจดุดันแต่ไม่ใจร้ายนะคะสำหรับพระอาทิตย์นั่นเองนะคะ โอ้2ใบ ดีเลิศมากนะคะ ใบสุดท้ายนะคะ ใบสุดท้าย ชีวิตเขาให้สักยันต์ <laughs> คุณจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าใครก็จะมาทำร้ายอะไรคุณก็ไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทั้ง3ใบนะคะ มีเศรษฐีนวโกตินะคะ แล้วก็พระอาทิตย์และก็สักยันต์นะคะ จะบอกอะไรกับคุณ ในเรื่องของความรักด้วย แล้วก็การงานทุกอย่างด้วยนั่นแหละนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ <laughs> จะบอกแบบนี้ค่ะเพื่อนๆชาวราศีธนูค่ะ คือ จะบอกว่าเนี่ยค่ะไพ่ใบแรกเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากนะคะ จะบอกว่าชาวคนโสดชาวราศีธนูเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เขาเรียกว่า เป็นมหาเศรษฐีน่ะเป็นมหาเศรษฐีเป็นผู้มั่งคั่งเป็นผู้ที่มากด้วยบารมีน่ะจะเข้ามา หนึ่งถ้าเป็นคนโสดนะคะอาจจะเข้ามาจีบมาพัวพันมาทำความรู้จักหรือ อาจจะเป็นคนถ้าเป็นคนที่คบหาดูใจกันแล้วน่ะนั่นแหละก็จะมีความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่าอะไรความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นแล้วก็จะชัดเจนมากยิ่งขึ้น เขาเรียกว่าถ้าเป็นชาวคนโสดน่ะ คุณจะได้เพียบพร้อมทุกอย่าง เห็นไหมคะคุณจะได้เพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเงินทองและที่สำคัญคนคนนี้ที่จะเข้ามาจีบคุณน่ะจะมาโปรยเสน่ห์ใส่คุณน่ะจะเป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตามากแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีฐานะดีและที่สำคัญเขามีบารมีในเรื่องของการ ชอบให้ทานชอบทำบุญสุนทานให้ทานชอบทำโรงทานอะไรก็แล้วแต่แล้วก็ทำทาน เขาเรียกว่าทำทานเป็นพุทธบูชาเป็นประจำนะสำหรับคนคนนี้เป็นคนที่จิตใจดีมีเมตตามากแล้วก็ถ้าเกิด ในเรื่องของความรักน่ะก็จะเป็นความรักที่คุณจะได้คู่ครองที่สมฐานะก็ได้เป็นคู่สร้างคู่สมก็ได้เป็นคู่บารมีก็ได้คือบอกไว้เลยว่าเป็นคู่ที่ประเสริฐสุดน่ะนั่นแหละถ้าได้ไพ่ใบนี้มาน่ะในเรื่องของ หน้าที่การงานเขาก็ดีในเรื่องของ เขาเรียกว่า ลาภยศสรรเสริญในตัวของเขาน่ะเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะมีบารมีสูงแล้วก็ร่ำรวยมั่งคั่งด้วยนั่นเองนะคะสำหรับคนคนนี้นะแล้วที่สำคัญน่ะเขาจะเป็นคนที่ อยู่ ใน การสืบทอดของพระพุทธศาสนาน่ะเป็นพุทธศาสนิกชนที่ดีน่ะอารมณ์ประมาณนี้น่ะนั่นแหละรับรองเลยนะคะว่าถ้าคุณคบกันไปนะคะก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งในทุกๆด้านนะคะมาดูเลข86น่ะเลขนี้จะเป็นเลขความประสบผลสำเร็จ ทุกๆด้าน ฉะนั้นนะคะเดือนกุมภาพันธ์นะสำหรับใครที่ดูใจกันอยู่ชาวคนโสดน่ะที่มีคนที่ดูใจกันอยู่น่ะความสัมพันธ์น่ะ รับรองมีหวาน <laughs> รับรองมีหวานรับรองแบบเขาเรียกว่ามีความชัดเจนยิ่งขึ้นบางคนถึงขั้นแบบขอแต่งงานเลยก็ได้นะคะสำหรับบางคนแต่ว่านะคะดวงพลังงาน86เนี่ยมันเป็นพลังงานแห่งความสำเร็จก็จริงแต่ว่าบอกไว้อย่างนี้คุณอย่าลุ่มหลงอย่ามัวเมาเพราะว่าถ้าคุณ ลุ่มหลงมัวเมาเกินไปน่ะมันจะแพ้ทางในเรื่องของทางโลกียะน่ะให้คุณชาวคนโสดน่ะระมัดระวังตัวนะคะดูรักนวลสงวนตัวไว้ก่อนนะคะวันวาเลนไทน์นี้นะให้เขาไปขอเราก่อนนะคะอย่าพึ่งนะคะต่อให้จะดีแค่ไหนหรือว่าร่ำรวยมั่งคั่งแค่ไหนจะเป็นคนใจดีแค่ไหนนะคะก็ต้องนั่นแหละนะคะอยู่ในศีลธรรมด้วยกันทั้งคู่ก่อนนะคะทำให้มันถูกต้องนั่นเองนะคะแต่ดูเขาเป็นคนใจดีมีศีลธรรมมากเขาน่าจะไม่ อะไรแบบนั้นนั่นเองนะคะหรืออาจจะเป็นตัวคุณเองก็ได้นะคะ พลังงานอาจจะสลับกันสำหรับตัวคุณเองก็ได้อาจจะเป็นคุณอาจจะเป็นคนที่มั่งคั่งร่ำรวยแล้วก็เป็นคนจิตใจดีชอบทำบุญสุนทานแล้วก็นั่นแหละกับคู่ครองนั่นแหละนะคะได้ดูใจกันกับคนรักคู่ครองของคุณนั่นเองนะคะ โอเคนะคะที่ใบที่2นะก็มาหนุนนำนะคะว่าคู่รักคู่ครองของคุณน่ะเป็นบุคคลที่มหาอำนาจเห็นไหมคะนี่ นั่งบนอะไรนะคะนั่งบนสิงโตเห็นไหมคะการงานธุรกิจเห็นไหมคะตึก เห็นไหมคะเห็นการทำงานเนี่ยเขาเป็นผู้นำน่ะเขาพร้อมที่จะนำคุณนะคะถ้าเกิดพลังงานอาจจะสลับกันก็ได้นะคะอาจจะเป็นถ้าสมมติว่าเป็นผู้หญิงน่ะ บางทีคุณอาจจะเป็นผู้นำเขาก็ได้มันไม่เสมอไปนะคะผู้หญิงอาจจะนำผู้ชายก็ได้หรือผู้ชายอาจจะนำผู้หญิงก็ได้แต่อันนี้พูดในลักษณะที่ว่าคู่ครองของคุณที่จะเข้ามาพัวพันมีความสัมพันธ์หรือมาจีบคุณอะไรเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นผู้นำที่ดีแล้วก็มีการงานมีตำแหน่งที่ดีแล้วก็เป็นคนที่มากด้วยอำนาจบารมีนั่นเองชี้นิ้วสั่งได้ทุกอย่าง นะคะแล้วก็ต่อให้เขาจะเป็นคนดุดันแบบไหนน่ะแต่พอถึงเวลาที่เขาแบบอยู่กับคุณน่ะ มันไม่ใช่เลยนะคะเขาจะเอาใจแล้วก็จะคนละเรื่องกันเลยนะคะไม่ใช่แบบนั้นเลยนะคะ นั้นถ้าเป็นในหน้าที่การงานน่ะเขาก็จะแบบ โอเคกับงานเขามากดุดันอะไรเงี้ยแต่คนคนนี้เป็นคนดุดันก็จริงแต่ว่าเป็นคนที่ใจดีมีเมตตา มีพลังงานแห่งความเด็ดเดี่ยวก็จริงนั่นแหละแต่เขาก็จะเป็นคนที่ คนรอบข้างน่ะ สามารถพึ่งพาอาศัยเขาได้เป็นอย่างดีเลยสำหรับคนคนนี้นะคะ พลังงานโดดเด่นมากในเรื่องของการนำเป็นผู้นำถ้าเขาได้แต่งงานหรืออยู่คู่ครองกับคุณน่ะเขาก็จะเป็นผู้นำที่ดีสำหรับคุณแล้วก็พาให้ครอบครัวน่ะเจริญก้าวหน้าไปได้อย่างดิบอย่างดีเลยนั่นแหละนะคะทีนี้นะคะพลังงาน49น่ะเป็นพลังงานแห่งความคุณอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยนะคะไม่ได้ถือว่าเยอะมากมายเพราะว่าไพ่ใบแรกก็หนุนดีมากเลยนะคะอาจจะมีพลังงานเลข49น่ะเป็นเขาเรียกว่าอาจจะมีการติดขัดเล็กๆน้อยๆแต่ไม่เยอะในเรื่องของความรักคุณอาจจะมีหรือว่าก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีการติดขัดในเรื่องของ การ สื่อสารกันหรือว่าการดูใจกันอะไรอย่างเงี้ยประมาณเนี้ยแต่ว่าต่อจากนี้ไปน่ะช่วงเดือนกุมภาแล้วมันจะดีขึ้นนั่นเองนะคะแต่ทีเนี้ยถ้าเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วน่ะถ้าเป็นคนที่ พลังงานเนี่ยมันจะเป็น49เนี่ยมันเป็นพลังงานถ้าเป็นผู้หญิงที่มีครอบครัวน่ะมักจะโดนเอาเปรียบมักจะโดนฝ่ายชายน่ะครอบครัวฝ่ายชายน่ะมักจะเอาเปรียบนั่นเองนะคะแต่ว่าพลังงานมันก็มีความยุ่งยากเล็กน้อยแต่ไม่เยอะเลยเพราะว่าไพ่ใบแรกก็หนุนจริงๆน่ะ ตัวคนเนี้ย <laughs> ตัวพระอาทิตย์เนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีพลังน่ะนั่นแหละนะคะมีพลังต่อคนรอบข้างมากมายเลยทีนี้มาดูสุดท้ายนะ คุณเองก็จะเป็นคนที่เขาเรียกว่ามหาเสน่ห์น่ะ สักยันต์นะคะใบสุดท้ายนะสักยันต์เห็นไหมคะพร้อมรบไพ่ใบนี้ก็เหมือนกันต่อให้คุณจะมีอุปสรรคแค่ไหนเห็นไหมคะพร้อมสู้พร้อมรบคนที่จะเข้ามาหาคุณน่ะแม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีอุปสรรคโอ้ยเข้าไม่ถึงสักทีทำไมกำแพงคุณสูงจังหรืออะไรแบบเนี้ยนั่นแหละรับรองผ่านฉลุยเห็นไหมคะถือดาบพร้อมเฉือน <laughs> พร้อมฟาดฟันพร้อมต่อสู้นะคะเพื่อการนี้โดยเฉพาะนั่นเองนะคะทีนี้อันนี้ก็เหมือนกันเห็นไหมคะสักยันต์เป็นที่เรียบร้อยมีเกราะป้องกันตัวเป็นที่เรียบร้อยนะคะ <laughs> พร้อมรบเช่นเดียวกันนะคะรับรองเลยนะคะเห็นไหมคะเนี่ยก็จะเป็นอะไรที่แบบว่า คนที่มีความรักน่ะสักยันต์น่ะคุณจะเป็นคนที่มหาเสน่ห์มาก เสน่ห์ต่อคู่รักคู่ครองของคุณน่ะ มันหมายถึงว่า ความรักมันไม่จืดจางน่ะความรักมันจะมั่นคงน่ะความรักมันจะไม่ไปไหนเลยมันจะเลิกก็เลิกไม่ได้อารมณ์ประมาณนั้นแหละรักรักรักกันอยู่แบบนั้นน่ะนั่นแหละเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรคาถาอักขระยันต์ความมหาเสน่ห์ <laughs> ออกฤทธิ์แล้วนะคะในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์น่ะบอกเลยนะคะว่า คนไหนที่ระหองระแหงกันแบบเนี่ยช่วงเดือนกุมภาพันธ์รับรองเดี๋ยวดีกันแน่นอนเลยเห็นข้างล่างไหมคะเนี่ยเดี๋ยวจะได้พูดจาภาษาดอกไม้กันอย่างแน่นอนคือ จะประสบผลสำเร็จได้เป็นอย่างดีนั่นเองนะคะคุณต้องการแบบไหนรับรองคู่ครองคนรักของคุณให้ได้ตามความประสงค์เห็นไหมคะมองตากันหวานๆนะคะนั่นแหละประมาณนั้นเลยนะคะ ยอมเจ็บยอมเจ็บได้ยอมคือทนได้ทุกอย่างเพื่อเธอ <laughs> เจ็บจี๊ดจี๊ดเจ็บจี๊ดจี๊ดนะคะสักยันต์นั่นแหละนะคะเอาเป็นว่านะคะก็เป็นไพ่ที่ดีทั้ง3ใบเลยแต่ว่า พลังงาน73เป็นเลขที่ไม่ค่อยจะดีนักเท่าไหร่นะคะให้ระมัดระวังสักนิดนึงนะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ มักจะเกิดเหตุอะไรที่แบบไม่คาดคิดขึ้นนั่นแหละนะคะพลังงานอันนี้พลังงานของเลข73นะคะคุณอาจจะเกิด การเจ็บไข้ได้ป่วยแบบคุณไม่คาดคิด <laughs> ดีใจเกินเหตุมีผู้บ่าวมาขออะไรทำนองนี้ป่วยซะเลย <laughs> อารมณ์ประมาณนั้นก็อาจจะเป็นได้นะคะต้องตั้งสติให้ดีๆนะคะแล้วก็วิธีการแก้ไขนะคะในเรื่องของพลังงานที่ไม่ค่อยดีนะเลข73น่ะคุณอาจจะ ถึงขั้นได้ผ่าตัด อาจจะเกิดอุบัติเหตุอาจจะเกิด ถ้าในเรื่องของธุรกิจน่ะอาจจะส่งผลในเรื่องไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าบอกแบบนี้ว่าคุณอย่าวิตกกังวลเพราะว่าไพ่ใบแรกใบที่2หนุนคุณไว้อยู่นะคะอย่าวิตกกังวลให้ปล่อยวางเลยนะคะคุณจะไม่เครียดพอคุณจะไม่เครียดทุกอย่าง ชื่นมื่นนะคะ ทั้ง3ใบเนี่ย ส่งใบแรกก็หนุนแบบใบแรกก็ดีมากเลยนะคะ เจอคู่รักคู่ครองที่แบบว่าทั้งร่ำรวยมั่งคั่งใบแรกก็ร่ำรวยเลยอะ่ะ ใบที่2ก็มหาอำนาจน่ะ เป็นเจ้าคนนายคนน่ะ อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่านะคะ หวังว่า <laughs> ชาวราศีธนูนะคะ จะได้รับความรักที่ดีนะคะ เจอคู่ครองที่ดี เจอคู่บารมีที่ดี ทีนี้มาดูกันนะคะว่าจะมีราศีใดบ้างนะคะ ที่จะเข้ามา พัวพันมารักมาสำหรับชาวคนโสดนั่นเองนะคะ มาดูกันนะคะ เสียงจะดังหน่อยนะคะ ทุกคน เพราะว่าเป็นเหรียญนะคะ เหรียญทอง มาดูกันนะคะว่า6ราศีใดต่อไปนี้นะคะ จะมามีบทบาทในเรื่องของความสัมพันธ์กับชาวราศีธนูบ้างคะสำหรับคนโสดอาจจะ สำหรับคนที่ยังไม่มีใครเลย หรืออาจจะมีดูใจกันแล้วก็ได้นะคะ มาดูกัน ราศีแรกคือราศีสิงห์นะคะ สำหรับชาวคนโสดอาจจะมีชาวราศีสิงห์เข้ามาพัวพันแบบมาจีบมาแจกขนมจีบคุณก็อาจเป็นได้นะคะ ราศีที่2ราศีธนูค่ะ ราศีธนู มองชัดไหมคะนี่ ธนูอยู่ไหน ธนู <laughs> กับหัว มองเห็นชัดไหมคะ นี่ราศีธนูนะคะ ต่อไปราศีที่3ค่ะ ชึบราศีเมษนะคะ ราศีเมษ เมษกับหัว ราศีเมษค่ะ และราศีที่4เสียงจะดังหน่อยนะคะ ราศีพฤษภค่ะ ช่วย พฤษภนะคะ ราศีที่5ผิดเหรียญค่ะ <laughs> ผิดเหรียญ ใหม่ค่ะ <laughs> ราศี มังกรค่ะ ราศีมังกรนะคะ ชัดไหมหนู ขออภัยนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหรียญทองมันก็เลยอาจจะแบบ มองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะคะ และราศีสุดท้ายค่ะ ชื่อ ราศีกันค่ะทุกคน นี่ อย่างไรก็ดีนะคะ ขอให้ชาวราศีธนูนะคะ พบรักที่เป็น รักที่ดีนะคะ แล้วก็สมหวังแห่งความรักนะคะ แล้วก็เป็นรักที่ประเสริฐเป็นคู่สร้างคู่สมคู่บารมีกันนะคะ วันนี้แม่หมอแม่วอต้องขอตัวไปก่อนนะคะ หวังว่าเพื่อนๆนะคะชาวราศีธนูจะพบรักที่ดีกันทุกคนเลยนะคะ ไปก่อนแล้วกันนะคะ ขอบคุณที่มารับชมกันนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย เจอกันในคลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขในวันวาเลนไทน์นะคะ บ๊ายบายค่ะ